จับไม่ต้องจับหล่นแล้วคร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 ับ
โอ้ ลืมถ่ายตอนใส่ใหม่ๆ โอ้วันนี้น้องธาราเล่นลูกโป่งน้ำ
หล่นแล้วครับ
ว้าวไหมว้าวไหม
เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห
ปิดน้ำพ่อปิดน้ำ โอ้ลูกใหญ่มากเลย
มาฝั่งนี้พอแล้วพอแล้ว
เอาอันนี้ก่อนครับ เอาแค่นี้ก่อนครับ ก็ต้องยกกะละมังมาอีกนะพ่อ น้องธาราไปเล่นไปเล่นเร็วไปเล่นเร็วอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน ไปดูลูกโป่งน้ำอยู่ไหนอยู่ไหนไหนบอกก่อนไหนลูกโป่งน้ำอยู่ไหนครับให้เพื่อนเพื่อนดูก่อนเร็วๆนี่อุ้ย อันใหญ่ไหมอุ้ยแตกไหมครับ หืม
นี่ก็ยางดูดูได้อยู่นั่น
เอาละครับพ่อกำลังเปิดน้ำแล้วนะครับพ่อกำลังเปิดน้ำแล้วครับ
ถอยเลยถอยเลย
อ่ะทาราทาราบอกเพื่อนเพื่อนนี่กำลังบอกเพื่อนเพื่อนดูนะดูนะ
นะหนูนะ
ดูนะดูพ่อกำลังใส่น้ำพ่อกำลังใส่น้ำดูดูฉีช่วยมากเลย
มาดูฝั่งนี้ดิ
อู้จิสวยแล้ว
ฉีช่วยมากเล
อย่าจับอย่าจับอย่าจับ
ย
ตาโดโด
น้องธารารอก่อน
ตา ตาตาโดโด
เออเออ
น้องธาราหลบลูก โอ้
อย่าจับอย่าจับ
น้องธารารอก่อนน้องธารารอก่อน สะสะสะบัดเลยก็ได้พ่อ อย่า เรียกพี่มาเล่นด้วย โอ้หล่นแล้ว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 เย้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  โอเคดึงเลยพ่อดึงเลยสะบัดก็ได้
ได้เอายกยกยกเอาขาออก
อ่ะยกไปเลยพ่อให้พ่อยกให้ทาราหลบ
อ้าว
โอ้ น้องทาราเล่นแล้วน้องทาราทำไมไม่ถอดชุดก่อนน่ะลูก ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบไหม
เอามาดูน้องเอาน้องดูการ์ตูนเลยเอาไปแล้วใส่แล้ว
ชอบไหมชอบไหม โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ